สวัสดีเช้านี้ค่ะ นี่ต้นแคคตัสนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ นี่ อันนี้น้องยังตูมอยู่นะคะ พอสายๆน้องก็จะบานเป็นสีขาวสวยงามมากค่ะ ส่วนอันนี้น้องบานเล็กน้อยแล้วนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ ออกสีชมพูชมพูนะคะน้อง อันนี้ก็ต้นแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ต้นแคคตัสมีหลายสายพันธุ์นะคะ นี่ อันนี้ก็น่ารักค่ะ ดูเหมือนตุ่ม <laughs> ออกดอกสวยนะคะน้อง อันนี้น้องก็กำลังตูมอยู่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ แคคตัส Astrophytum asterias แคคตัสไร้หนามค่ะ นี่คือ Astro หรือ Astrophytum asterias ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันมากค่ะ ด้วยความที่มีลักษณะโดดเด่นก็คือไร้หนามและมีลวดลายบนลำต้นที่น่ารักค่ะ ดอกโดยทั่วไปแล้วเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ถ้าดอกเป็นสีแดงจะเรียกว่าอาคาบานะ และนี่น้องก็ดอกสีแดงน่ารักค่ะ แต่น้องยังตูมอยู่เลยนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ ดูท้องฟ้ายามเย็นนะคะ สีสวยสดใสมากค่ะ มีทั้งสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สวยงามค่ะ เหมือนสายรุ้งแล้วก็มีต้นไม้
ค้างคาว
ขอบคุณ
ณถ้ำแห่งหนึ่ง
หมอ ก่อน
มีฝูงยุงและฝูงค้างคาวอาศัยอยู่เหล่าค้างคาวนั้น มักจะล่ายุงกินเป็นอาหารในตอนกลางวัน เป็นเหตุให้พวกยุงโกรธฝูงค้างคาว วันหนึ่งยุงตัวหนึ่งได้ใส่ร้ายพวกค้างคาวให้สัตว์ตัวอื่นฟังว่า พวกค้างคาวเหล่านั้นเก็บตัวอยู่แต่ในถ้ำมืดๆ ชอบออกหากินเฉพาะกลางคืน ข้ารับรองได้เลยว่าพวกมันต้องมีแผนยึดครองป่าแห่งนี้เป็นแน่ แม้เหล่าค้างคาวจะรู้เรื่องที่พวกยุงไปพูดกับเหล่าสัตว์ทั้งหลายก็ตาม แต่พวกมันก็ยังคงออกหากินตอนกลางคืน แล้วก็กลับเข้าถ้ำตอนกลางวันเพื่อหายุงกินตามปกติ
ถ้าตอนเช้าล่ะ
คืนหนึ่งค้างคาวที่ออกหากินได้พบกับนกฮูกตัวหนึ่ง
ตอนเช้ามันจะออกมาไหม ตอนเช้ามันจะออกมาไหมอะ
ค้างคาวนอนค่ะ
คะตอนกลางคืนมันไม่นอนตอนเช้ามันนอนใช่ไหม
ใช่มัน
มันนกฮูกเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตอนเช้ามันนอนตอนกลางคืน
ออกหากินตอนกลางคืน
สัตว์หากินตอนกลางคืนมีหลายชนิดเลย
คืนหนึ่งค้างคาวที่ออกหากินได้พบกับ
แล้วก็มีสัตว์ดุลายด้วย
คืนหนึ่งค้างคาวที่ออกหากินได้พบกับนกฮูกตัวหนึ่งนกฮูกจึงถามว่า ทำไมพวกเจ้าไม่ออกมาแก้ข้อกล่าวหาที่พวกยุงได้บอกกับสัตว์ตัวอื่นล่ะ ค้างคาวตัวหนึ่งตอบกลับไปว่า ถ้าพวกข้าออกจากถ้ำตอนกลางวันแผนการของยุงที่จะไม่ให้พวกข้า
มาคะ มามาคะ มามา
กินพวกมันเป็นอาหารก็สำเร็จนะสิ
หนูไว้ผมยาวผมหนูยาวแล้วนี่
ค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีปัญญาย่อมไม่ตกอยู่ในกลลวงของศัตรู จำไว้นะลูกเวลาหนูโตขึ้นหนูก็ต้องใช้สมองนะลูกอย่าไปหลงกลให้พวกคนไม่ดี จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
มามาคะ